สวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาตัดต้นกล้วยนะครับ ให้กับทาง พ่อพายกันนะครับ ทาง ช้างที่อยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับผมนะครับทางพ่อพายแม่พังครับ พ่อพายการกล้วยพ่อพายจันนี่พ่อพายดอยนะครับ สีดอสงกรานนะครับ แล้วก็แม่พังคำแพงนะครับนี่ครับ ป่ากล้วยทั้งหมดนี้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เจ้าของที่นะครับได้ให้ กับทาง เรามาตัดทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ มาดูสิครับ ยาวนะครับ ไปถึงนู่นนะครับผมนะครับ หน้าทางเลยนะครับ ยาวนะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับครับดูครับ ไกลๆนู้นก็ใช่นะครับไกลๆนู้นนะครับครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองข้างทางเลยนะครับนี่ครับ นู่นเลยครับ ยาวเลยครับ อาหารนะครับ เพียงพอมากๆนะครับสำหรับทางที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ เรามีให้กับทางช้างนะครับ อุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ นี่ครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ FC ครับ ตอนนี้นะครับ เราดำเนินการมาได้ถึงครึ่งรถแล้วครับ FC ครับ ครึ่งรถนะครับครึ่งรถครึ่งทางนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับครับ ที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำของเราครับ ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนนะครับ ภูมิสัยทัศน์ใหม่ๆนะครับ จากท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขนะครับ ท่านได้มองถึง ที่อยู่ของช้างนะครับ การที่ว่า FC ทุกท่านจะได้เข้ามารับชมนะครับ ในให้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆบรรยากาศที่เป็น ธรรมชาตินะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถ ป้อนกล้วยหรือว่าให้กล้วยกับตัวเองได้นะครับ โดยนะครับ ที่ให้กล้วยกับช้างที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำของเรานะครับ คือช้างดุนะครับ ช้างดุนะครับระบุก่อนนะครับ คือช้างดุนะ ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ก็ให้เห็นแหล่งอาหารนะครับ อีกแหล่งหนึ่งนะครับ ที่ทางศูนย์รักช้างช้างทองคำของเรานะครับ ได้ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านจากทางชาวบ้านนะครับ ผมทางชาวบ้านนะครับ ให้หมดเลยนะครับ ผมให้ตลอดเลยนะครับ ผมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตัดได้เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าเป็น ความดีความงามนะครับ ความดีความงามของท่านประธานนะครับ เมื่อก่อนที่ท่านได้เคยช่วยเหลือนะครับ กับทางชาวบ้านไว้นะครับ ก็นี่ก็เป็นความดีความงามที่ชาวบ้านนะครับ ตอบแทนนะครับ กับทางศูนย์รักช้างช้างทองคำของเรานะครับผมนี่ครับ ผมเบนก็มาให้เห็นคลิปคร่าวๆนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆครับคร่าวๆสัก4 นาทีถึง5 นาทีนะครับนี่ครับ ครับ ป่ากล้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับพี่ครับนี่ครับ เดินมาฝั่งนี้ก็เป็นป่ากล้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับครับ เยอะแยะมากมายครับนี่ครับ ครับ ป่ากล้วยทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นป่ากล้วยนะครับ นี่นะครับ ยาวนะครับถึงนี่เลยนะครับ เป็นต้นกล้วยทั้งหมดเลยนะครับ ผมนี่ครับ ด้านข้างก็ใช่นะครับนะครับ ยาวไปครับ นี่นะครับ อุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ ผมนี่ครับ ก็ น่าทึ่งครับพี่ครับ น่าภาคภูมิใจนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีแหล่งอาหารดีๆนะครับ ให้กับทางพ่อพลายนะครับ ก็ อุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับผม อุดมสมบูรณ์กินอิ่มเปรมปรีอย่างแน่นอนนะครับ ช้างทุกเชือกนะครับ ที่ศูนย์ช้างช้างทองคำนะครับอ้วนแน่นอนครับ นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทางควาญเบนซ์ด้วยนะครับผม ครับก็นำคลิปเล็กๆสั้นๆนะครับมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับที่มาตัดกล้วยนะครับ ก็มีทางผู้จัดการนะครับ ทางท่านผู้จัดการแล้วก็ทาง ควาญสมบัติครับ แล้วก็ทางคุณแม่รวยครับ ควาญเบนซ์ครับ หนึ่งในทีมงานที่มาตัดกล้วยนะครับ ช่วยกับ ทางพี่ควาญสมบัตินะครับสองท่านนะครับ พี่ควาญนะครับ ที่อยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ ก็ดูแลนะครับ ดูแลทาง รถนะครับรถหกล้อรถแมคโครนะครับ ช่วยกันดูแลครับ ดูแลทางช้างพ่อพาย กับแม่พังนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมพี่ครับครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับทางควาญเบนซ์ด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ ไลฟ์ซีไว้เพียงเท่านี้ EP หน้าคลิปหน้านะครับควาญเบนซ์จะนำเสนออะไรนะครับ ก็ให้ซีติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ